สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ ตอนนี้ผมจะมาทดสอบ แอป ตรวจจับ แอพกล้องจับความเร็วนะครับ ซึ่งผมเพิ่งไปโหลดมาเมื่อกี้ใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยครับเนี่ย ไปโหลดมาเมื่อกี้นี่เองนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่แถว
Attention static camera.
นั่นฮะ
120 kilometers per hour.
นั่น
1,150 meters.
โอ้มันเตือนนะครับ มันเตือนแล้วบอกว่า โอ้โหตรงนี้ใช้ความเร็วได้ถึง100จำกัดความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับถนนเส้นนี้ครับ ตรงนี้อยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่แถวแถว สิงห์บุรีครับตรงนี้ครับตอนนี้อยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรี ตอนนี้ไอในแอปมันบอกว่า ถนนเส้นนี้สามารถใช้ความเร็วได้สูงสุด120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่ครับเนี่ย ว้าว นี่กล้องจับความเร็วอยู่ข้างหน้านะครับนี่ครับ ตรงไหนเนี่ย นั่น มันบอกว่ามีกล้องจับความเร็วนะอยู่ไหนไม่รู้นะไม่เห็นเลยนะ ไม่รู้แอบอยู่ตรงไหน <laughs> แล้วก็เดี๋ยวไปข้างหน้าก็มีอีกนะเนี่ย จุดแดงๆนะครับจุดสีแดงๆนั่นคือ เป็น มันบอกว่ามีกล้องนะครับจุดสีแดงๆนะครับมีรูปกล้องจับความเร็วนะครับ
Attention speed camera at section of the road.
เดี๋ยวเป็ด
90 kilometers per hour. 1,180 meters.
อ้าวอันนี้
มันเว้าอีหยังบ่
ไอ้ตรงนี้กล้องตัวนี้มันบอกว่าจับความเร็ว90กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนกันนะ ไอ้เมื่อกี้เนี่ยไอ้กล้องตัวเมื่อกี้นะครับจำกัดความเร็ว120แต่ตัวนี้ที่ผ่านมาเมื่อกี้บอกจำกัดความเร็ว90กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็เดี๋ยวข้างหน้ามีอีกนะครับเนี่ย
โอ้
ข้างหน้ามีครับข้างหน้ามีอีกนู่นน่ะมีไฟมองแม่ๆอยู่ข้างหน้านะครับนะดู จำกัดเท่าไหร่เนี่ยข้างหน้าเนี่ย
ที่เห็นนี่ไม่ใช่ไฟเทคนะครับ
นี่ครับเนี่ยดูไฟข้างหน้ามอบแป๊บมับมาครับ นะครับนู้นน่ะโอ้โหดูไฟเนี่ย
ที่เห็นในแมปนั้นไม่ใช่ไฟดิสโก้เทคนะครับ
นะครับ นี่ครับ ข้างบนนะครับข้างบนเนี่ย
โอ้โห
ว้าว เกิดอีกแล้ว จำกัดเท่าไหร่เนี่ยมันไม่บอกเลยมีรูปกล้องเฉยๆครับแต่ไม่บอกว่าจำกัดความเร็วเท่าไหร่ครับที่ผ่านมาเมื่อกี้นะ
เราเลย
กล้องทุกตัวนะครับ ทุกตัวที่มันผ่านมามันก็จะบอกว่า จำกัดความเร็วแค่
ใจนอนนอนยังได้นอน
90นะครับ แค่90กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ได้นอนลาดเรา
แต่มีตัวหนึ่งที่มันบอกว่าจำกัดความเร็ว120นะครับมีตัวเดียวนั่นแหละ
เกือบเนี่ยเอา บา
ตอนนี้อีก40กิโลเมตรนะครับจะถึงชัยนาทตอนนี้อยู่อำเภออินบุรี
อามา
อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับเนี่ยครับมีป้ายนะครับ
ไหน ตามจับไป
เลี้ยวซ้ายไปเข้าอินบุรีครับตรงไปก็ชัยนาท เนี่ยข้างหน้านี้มีกล้องแล้วครับในข้างหน้าเนี่ย มีรูปกล้องสีแดงขึ้นมาที่แอปนะครับ ดูว่าจะมีไหม ในแอปบอกว่ามีกล้องนะ แอปบอกว่ามีนะครับเนี่ย90มันมีป้ายเตือนอยู่ข้างทางด้วยนะ อยู่ข้างทางมีป้ายเตือนด้วย90แล้วกล้องอยู่ไหนนะไม่เห็นมี
รอง
กล้องอยู่ไหนนะ ในแอปบอกว่ามีนะแต่ไม่เห็นอะ ไม่เห็นมีกล้องเลย หรือว่ากล้องอย่างอื่นไม่ใช่เจ้า คือไอแอปตัวนี้มันเป็นแอปแจ้งเตือนกล้องจับความเร็วนะครับเพราะฉะนั้นไอรูปกล้องที่อยู่ในเนี้ยมันก็ต้องเป็น กล้องจับความเร็วใช่ไหม ในแอปบอกมีอ่ะแต่ว่ามาแล้วไม่เห็นอ่ะ ไม่เห็นมีสักตัวเลย ตกลงเชื่อถือได้หรือเปล่าเนี่ย
ถือได้บ่
เชื่อถือได้ไหมเนี่ยแอปตัวเนี้ย
ถือได้บ่
โอ้ my god
โอ้ my god
บางทีมันเตือนจริงครับมีแต่มันไม่มีกล้องนะไม่เห็นมีนะ
อ๋อ
นู้นครับข้างหน้านู้นเลยแยกหน้านี้ไปก็จะมีอีก2ตัวนะ มันบอกว่าจำกัดความเร็วที่90กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เลยแยกหน้านั้นไปครับตอนนี้เข้าเขตจังหวัดชัยนาทแล้วครับ เข้าเขตชัยนาทแล้วตอนนี้ ก็ลองโหลดมาเล่นๆดูครับไม่ต้องไปซีเรียสมากไม่ต้องไปจริงจังมากนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปเชื่อมากนะ
จังจริงจัง
โหลดมาเล่นๆแบบสนุกๆนะ เพราะบางทีมันก็เตือนจริงอะแต่ไม่มีกล้องก็มี เราคิดว่าเราโหลดมาแบบ เล่นสนุกๆเพลินๆนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปเชื่ออะไรมากไม่ต้องไปจริงจังมากเพราะว่าบางทีมันก็เตือนบ้างไม่เตือนบ้างอะไร
แม่บอก
เชื่อได้บ้างไม่ได้บ้างนะ
แม่บอก
<laughs> รู้ไหมครับผมกำลังลุ้นอีก2ตัวข้างหน้านะครับ
ว่า
เลย แยกหน้านี้ไปนะครับเลยตรงตรงสะพานนี้ไปนะมันจะมีอีก2ตัวนะ ผมจะรอลุ้นดู แล้วมันบอกว่า จำกัดที่90กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
บ่เหลาบ่เหลา
รู้สึกข้างหน้าจะมีป่ะนะ
เหลาตัวเหลาตัว
ครับอีก2ตัวข้างหน้านู้นนะ ดูที่ว่าผ่านจุดที่มันบอกเราเนี่ยมันจะมีไหม เพราะเมื่อกี้ผ่านมาหลายจุดแล้วที่มันบอกว่ามีกล้องแต่ไม่มี มองหาไม่เจอนะครับ เดี๋ยวดูข้างหน้าเนี่ยใกล้ถึงแล้วเนี่ย อีก2ตัวข้างหน้ามันจะมีไหม มีจริงเปล่า หรือว่าหลอกลวงกัน ถึงแล้วถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เนี่ยครับใกล้ๆลาบยโสแล้วเนี่ยนี่เนาะ ลาบยโส ตรงนี้ครับตรงนี้มันบอกว่ามีกล้องนะครับดูที่ตรงไหนมีไหนกล้องอยู่ไหน ไหนเอ่ย
Attention speed limit.
อ้าวมี
90 kilometers per hour.
มันว่าอีหยังบอก
600 meters.
มันบอกว่ามีกล้องนะครับ
โอ้
แต่ไม่เห็นมีอ่ะ
แพ้ได้โลด
อย่างใดเนี่ย ข้างหน้ามีอีกตัวครับข้างหน้าเนี่ยมันบอกข้างหน้ามีอีกตัวนะข้างหน้ามีอีกตัวนะ ดูซิว่ามีไหม อะ ไหนอยู่ไหนกล้องอยู่ไหนนี่เหรอ มีแต่เสาอ่ะ
โอ้
มีป้ายบอกนะมีป้ายเตือนอยู่นะ อ้าวไม่มีซะแล้ว
มันจะลึกๆ
โอ้ my god
มันบอกมันอยากกินลาบเป็ดหรือเปล่า
ตรงวัดโฉมศรีนะครับวัดโฉมศรีเนี่ยตรงเนี้ย ไม่เห็นมีกล้องเลย มันแจ้งเตือนอ่ะ แต่มันไม่มีอ่ะ โอ้พระเจ้าจอร์จ แล้วก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แอปตัวนี้ผมก็คิดว่าน่าจะไม่ผ่านนะครับแอปตัวนี้
เออ อ่านดู
เพราะมันแจ้งเตือนอ่ะบางที่มันก็มีนะมันแจ้งเตือนมีก็จริงบางที่ก็มีจริงครับ แต่ส่วนมากแล้วแจ้งเตือนแล้วไม่มี โอ้
อ่านว่า
ไอตัวเนี้ยครับแอปตัวเนี้ยครับเดี๋ยวจะให้ดูนะแอปตัวไหนนะเดี๋ยวผมอาจจะสงสัยว่ามัน แอปตัวเนี้ยครับ
แอปประภัสสร
<laughs> แอปที่มีรูปกล้องสีขาวเนี่ยครับ <laughs> เอาละครับขอจบการ รีวิวแอปกล้องจับความเร็วแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ขอ say goodbye ครับ
ขอจบก่อนขอจบก่อน
See you again next week.
มันก็เชื่อถือไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับเอามาเล่นแก้เซ็งเล่นแบบ สนุกสนุกพี่ชัยครับ